ถ้าไม่อยากหกล้มแล้วเสียชีวิตให้บริหารกล้ามเนื้อ 2 มัดนี้ไว้ให้ดี มีข้อมูลจากอเมริกาเนาะข้อมูลตั้งแต่ปี 2007 ถึงปี 2016 เนี่ยเราพบว่ามีการเสียชีวิตจากการหกล้มเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 30% เลยเพิ่มขึ้นมากเนาะถ้าอัตราการเพิ่มขึ้นยังเป็นแบบนี้เนาะภายในปี 2030 เราจะพบคนเสียชีวิตจากการหกล้มเนี่ย7 คนทุกๆ 1 ชั่วโมงทำไมอัตราการล้มและเสียชีวิตถึงมีมากขึ้นเนาะเพราะว่าเราพบว่าเดี๋ยวนี้คนเราเป็นโรค sarcopenia กันมากขึ้นนะครับแล้วเป็นด้วยอายุที่เร็วขึ้น sarcopenia เนี่ยคือโรคที่กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันฝ่อมันลีบลงทุกวันนี้เรารู้แล้วว่ากล้ามเนื้อเราเนี่ยจะสลายหายไปทุกปีจริงๆจะเริ่มสลายตั้งแต่อายุ 25 ปีเฉลี่ยปีละ 1% แต่เวลาคุณอายุมากขึ้น 40 50 60 อัตราการสลายของกล้ามเนื้อจะมากขึ้นเรื่อยๆมากเกินกว่า 1% พอเวลาที่กล้ามเนื้อเรามันฝ่อลงฝ่อลงฝ่อลงลีบลงรวมถึงกระดูกเราก็บางลงด้วยพอกระดูกเราบางลงกล้ามเนื้อเราเล็กลีบลงนะครับเวลากล้ามเนื้อเราเล็กลงเนี่ยการทรงตัวเนาะเพื่อป้องกันการหกล้มก็ทำได้ไม่ดีพอล้มแล้วกระดูกหักพอกระดูกหักปั๊บต้องพักฟื้นเคลื่อนไหวตัวไม่ได้อีกกล้ามเนื้อก็ยิ่งฝ่อลีบลงไปอีกและเนี่ยก็เลยเป็นสาเหตุการเสียชีวิตจากการหกล้มที่มันมากขึ้นมากๆเลยเนาะสำหรับทุกวันนี้สิ่งสำคัญในการป้องกันกล้ามเนื้อฝ่อลีบหลักๆก็มีอยู่2อย่างก็คือสารอาหารเนาะสารอาหารที่ช่วยเรื่องนี้ได้มากๆเลยก็คือ HMB กับ Creatine ส่วนอีกตัวหนึ่งเนาะอย่างที่2เนี่ยก็คือการออกกำลังกายกล้ามเนื้อการออกกำลังกายกล้ามเนื้อเนี่ยมีกล้ามเนื้ออยู่2มัดเนาะที่จะช่วยป้องกันเราเนาะสำหรับการหกล้มสะดุดล้มต่างๆมัดที่1คือกล้ามเนื้อน่องด้านในกล้ามเนื้อมัดนี้ชื่อว่ากล้ามเนื้อโซเลียสถ้าพูดถึงเรื่องของกล้ามเนื้อเนาะเรามักพูดกันอยู่2เรื่องเรื่องที่1คือ strength หรือว่าความแข็งแรงของกล้ามเนื้ออีกอันนึงคือ power หรือว่ากำลังของกล้ามเนื้อกำลังก็คือความแข็งแรงเนี่ยบวกกับความเร็วเวลาเราจะสะดุดล้มเนี่ยเราจะช้าไม่ได้ถูกไหมเรามีความแข็งแรงอย่างเดียวไม่ได้เราต้องมีความเร็วทีเนี้ยกล้ามเนื้อน่องเนี่ยด้านในหรือว่า soleus muscle เนี่ยเป็นกล้ามเนื้อที่มีเรื่องของกำลังมากเพราะฉะนั้นถ้าเราจะโดดได้สูงโดดได้เร็วเนี่ยกล้ามเนื้อ soleus มีความสำคัญอย่างมากเนอะเพราะฉะนั้นเราควรจะบริหารกล้ามเนื้อมัดนี้ไว้กล้ามเนื้อ soleus บริหารยังไงบริหารด้วยการเขย่งยกส้นเท้าขึ้นเนาะด้วยการเขย่งเท้าแต่เขย่งเท้าอย่างเดียวไม่พอเราต้องงอเข่านิดนึงอย่าให้เข่าตึงงอเข่าแล้วก็ยกส้นเท้าขึ้นอย่างเงี้ยจะเป็นการบริหาร soleus muscle หรือว่ากล้ามเนื้อน่องด้านในนะครับมัดที่2อีกมัดหนึ่งที่สำคัญคือกล้ามเนื้อตรงหน้าแข้งจะเป็นด้านหน้าและชื่อกล้ามเนื้อ tibialis anterior นะครับเป็นกล้ามเนื้อน่องด้านหน้ากล้ามเนื้อมัดเนี้ยถ้ามันแข็งแรงจะเป็นตัวป้องกันการสะดุดล้มได้รวมถึง tibialis anterior เนี่ยกล้ามเนื้อที่อยู่ตรงบริเวณด้านหน้าของแข้งเราเนี่ยจะช่วยป้องกันเรื่องของข้อเท้าเราด้วยนะครับไม่ให้ข้อเท้าเราบาดเจ็บวิธีการออกกำลังกล้ามเนื้อมัดนี้ก็คือให้เรายืนนี่แหละแล้วก็ยกนิ้วโป้งเท้าของเราเนี่ยชี้ขึ้นฟ้าให้ทำแบบนี้ยกขึ้นทำไมแล้วปล่อยแล้วยกขึ้นอีกลองทำเซตหนึ่งสัก20หนก็ได้แล้วจะรู้เลยว่าโอ้โห หน้าแข้งมันจะมีความเจ็บความเมื่อยเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะป้องกันการสะดุดล้มเนาะออกกำลังกายกล้ามเนื้อ 2 มัดนี้ กล้ามเนื้อ soleus คือกล้ามเนื้อน่องด้านใน แล้วก็กล้ามเนื้อ tibialis anterior บริหารกันไว้เนาะเพื่อป้องกันการสะดุดล้มการหกล้ม อัตราการเสียชีวิตจากการล้มเนี่ยมันมีมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่ากล้ามเนื้อเราไม่ดีนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นจากการบริหารกล้ามเนื้อของขาเรา 2 มัดนี้ก่อนเลยนะครับผม